สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลง และก็สวัสดี ผู้ติดตาม ทางช่องวินัยสุทธิ ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับก็วันนี้มา มาที่วัดสนวนในอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับก็ทางวัดก็มีกิจกรรม เนื่องในพิธีนะครับวางศิลาฤกษ์ ปฏิบัติธรรมอยู่ทางโน้นนะครับ ก็อีกไม่ กี่นาทีนะครับ ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็จะมี การเทศนะครับ ในงานนี้ก็นิมนต์ พระมาเทศ นะฮะ ก็วันนี้ได้ ติดต่อ หนังมาสมโภชนะครับ ก็เป็นหน่วยของซุปเปอร์บิ๊กนันทวันภาพยนตร์นะครับมา เสนอฉายในค่ำคืนนี้นะ จอหนึ่งครับเป็นหน่วยของ ดี เก้าห้า จากจังหวัดสุรินทร์ครับหน่วยใหญ่ นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ ภายในงานภายในวัดนะครับแต่ก็ไม่ ที่จะเข้าไปถ่ายข้างในนะครับจะถ่ายข้างนอก ให้พี่น้องได้ดูนะครับเนี่ย พระท่านเจ้าคุณก็ มาถึงเมื่อกี้นะครับ ก็อีกไม่กี่อึดใจนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะมีเทศ หนึ่งกันนะครับ ภายในวัดนะครับผม ภายในพระรามพิธีนะ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ ไงเนี่ยก็เครื่องเสลงหน่อยไงเนี่ย วันนี้เครื่องเสียงอะ วันนี้ในนามเครื่องเสียงใช่ไหม
วันนี้มาแปลก
มาแปลกเลย
รับงานปีละครั้ง
ปีละครั้ง เครื่องเสียงของอ่างเปานะครับอ่างเปามูวี่วันนี้มามาในในชุดเครื่องเสียง มีทั้งหนังมีทั้งเครื่องเสียงนะครับ รับหมด อ่าได้อ่าจัดเลย อ๋อครับครับเดี๋ยวตุ้มตายครับ นะครับ บริเวณ บริเวณวัดนะครับ เดี๋ยวก็พระได้จะ เทศเทศนะ ตอนนี้พี่น้องก็ยังไม่มานะ ในส่วนของ นันทวันก็ติดตั้งโครงจอเรียบร้อยนะครับ ตู้อะไรลงเรียบร้อยแล้วก็มาสายนะครับสำหรับแอดมิน เดี๋ยวไปดู บริเวณวางศิลาฤกษ์ก่อนนะครับผม ก็ งานก็ต้องเริ่มตั้งแต่เช้านะครับ ก็ไม่ได้มาถ่ายให้ อ่า เอฟ ซี ได้ดูนะครับก็เลยมาพร้อม ช่วงเย็นเลยมาพร้อมหนัง ก็รวบเดียวนะครับครั้งเดียวจบนี่นะครับบริเวณ ก็ทำพิธีตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่เช้า ก็จะเป็นเป็นตรงนี้นะครับ จะจะจะสร้าง สำนักปฏิบัติธรรม นี่นะครับรูปภาพ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแบบก่อสร้าง นี่นะครับ ก็มีรายชื่อผู้บริจาคนะครับหลายท่านอยู่ นี่นะครับดูเร็วๆไปนะครับมีชื่อไหนบ้าง ก็ทำพิธีไปในช่วงเช้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ที่ตอนหนัง นันทวันภาพยนตร์มาสมโภชในค่ำคืนนี้ เป็นคืนเดียวนะครับ แต่จะมาสองคืนนะครับคืนที่สองเป็น เป็นงานแก้บนนะครับคืนที่สองเป็นงานแก้บนคืนแรกก็เป็นงาน เป็นงาน วางศิลาฤกษ์ ศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ นี่นะฮะหน่วยใหญ่มาเลยนะครับนันทวันภาพยนตร์ซุปเปอร์บิ๊ก หน่วยสิบสองล้อนะครับหน่วยสิบสองล้อ ค่ำคืนนี้ก็ เอฟ ซี ได้สนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะครับ ก็มาจะใช้อยู่ที่วัดสนวนในนะครับ ค่ำคืนนี้วันนี้วันที่ สามนะครับเดือนกรกฎาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนนี้มาในงาน วางศิลาฤกษ์ นะฮะปฏิบัติธรรมแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นงานแก้บน งานแก้บนนะครับ สองคืนด้วยกันนะ ดีเจรุธนะครับผมดีเจรุธมา สวัสดีครับ <laughs> เจรุธครับ อัธยาศัยดีนะฮะ นะครับผม ระบบพลังเสียงนะครับระบบ power ไม่ได้พบกันสนานนะครับ นี่นะครับระบบเสียง ก็นานครับผมนานทีมันได้มาถ่ายนันทวันภาพยนตร์สักครั้งหนึ่งนะครับ
หนึ่งสองสามสี่
นานมากเลย
ขอเพิ่มเสียง อีกนะครับ
<laughs>
จึงคุณแม่ขัดหมกขังมก
อ้าวนี่พี่สุเมธครับพี่สุเมธทวีชัยก็มาเยี่ยมเยือนนันทวันวันนี้
ธรรมาสเปรียบประคุณโลเอามกกุยจอมจอมข้างใน
เออบ้านอยู่ตรงนี้เหรอ
เมื่อบางปนในรอบกราวเลียนี่ก็ดัลเลียที่
<laughs> เออ ทีมงานจำสายอยู่
อนุบาลสดับ
ไป
ติสดับทร ก็สมเจยตึงอัคเนียโจลโมกนองปรำพิธี
ไปดูนะครับ ได้ดูสนานนะครับนันทวัน วันนี้ก็ ตั้งจอถอยไปติดถนนเลยนะครับ ติดถนนด้านหลัง ก็ให้รถเดิน รถผ่าน ครึ่งทางนะครับ ไม่ได้ปิดหมดนะ โอ้เครื่องปั่นไฟมาแล้วอยู่ทางโน้น จอใหญ่นะครับนาน ก็ดูไกลๆครับดูบรรยากาศ ภายในงานของนันทวันนะ พาไป
ในลำดับนี้ขอกราบ
ชมเรื่อยๆนะ
อภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวตาธัมโม
มาชมครับผม ชมหนังครับหนังนันทวัน
ธัมมังนามัสสามิกราบ
งานวางศิลาฤกษ์นะครับงานวางศิลาฤกษ์
สุปฏิปันโนภะคะวะโต
เริ่มทำพิธีแล้ว
สาวกสังโฆ สังฆัง
ក៏តនេទូនមួយចេះតនេគឺមានចាត់តែលវទៅខៃក្នុងណើខៃក្នុងចូលទៅអង្គុយ
ทีมงาน
សតិចិត្ត ខ្លួនឯងបានឃើញធរណ ញ
ติดตั้ง
បាទណា
เรียบร้อย
អេគេទៅគេ ខៃ ទៅតែ ចូលទៅ អង្គុយក្នុង អង្គុយសមាធិ
น่าจะเหลืออยู่นะครับจำสายยังไม่เสร็จนะครับ เป็นบางส่วนนะ
ใช้อาตาปีสติมาสัมป้ชาโนนี่
ตอนนี ในงานก็มีเทศ
ภาวนาภาวนาพุทโธ
รูปหนึ่งนะครับผมเทศมหาชาติโอ้ไม่ใช่เทศ
บ้านบรรลุพระอรหันต์มุนสาริบตโมปีเป็นบาท
เทศ หนึ่งธรรมาสนะครับ รูปหนึ่งนะ
เป็นบัณฑิตสมณเณรเป็นบัณฑิตสมณเณร
งานนี้งานใหญ่นะครับ ก็งานเริ่มตั้งแต่เช้านะครับวางศิลาฤกษ์เรียบร้อยแล้ว
ก็รู้จักคุมจิตของตนเอง ทำโดยวิธีใดก็
แล้วก็มีโรงทานมากมายนะครับโรงทานอยู่ทางนี้นะ
นั่นแหละใช้หลักอัตปีสติมาสัมปชาโน
มากมาย ก็หมดไปแล้ว
ซึ่งอยู่ในหลักสติปัฏฐานสูตร
โรงทานตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ
ซึ่งวิปัสสนาจารย์ต้องไปเรียนรู้มาเวลาอธิบายมันเยอะมันนาน
แล้วก็ตอนเย็น ก็มีหนังหนึ่งจอนะครับนันทวันก็มาฉายให้พี่น้อง
เทศย่อๆแต่เพียงเท่านี้ว่าอุ้มใจตัวเองได้
ได้ดูแล้วก็ F เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ
ได้บรรลุพระอรหันต์ตั้งแต่เป็นสมณเณรอายุเจ็ดขวบลง
กับนันทวันภาพยนตร์นะ จะพาพี่น้องชม ไม่ยาวสักเท่าไหร่นะครับ
ในนิทานธรรมบทว่าไว้อย่างนั้น
ก็เพียงสั้นๆนะครับ ก็พรุ่งนี้อีกคืนนะครับอีกจอนะก็เป็นนันทวันเหมือนกันนะครับสองคืนนะตรงนี้จะเป็น
เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย ต้อง รักษาใจ จิตตานุรักติตามรักษาจิตของตน
เป็นงานแก้บนนะครับวันนี้เป็นงาน
ให้นิ่งให้มั่นคง
อ่า วางศิลาฤกษ์
เมื่อนิ่งมั่นคงแล้วปาตาทิโนคงที่
วางศิลาฤกษ์
ก็จะได้เห็นมรรคผล
สำนักธรรมนะครับปฏิบัติธรรม
เห็นมรรคเห็นผลเห็นทางปฏิบัติคือดับทุกข์ได้ สามารถกำจัด
ประมาณนี้นะครับแม่ค้าแม่ขายฮะ
ให้พ้นจาก จิตของตนเองได้
ก็มีงานที่อื่นครับแม่ค้าก็ไม่ค่อยเยอะ
อันนี้ก็หลักปฏิบัติทั่วไป
ส่วนมากจะไปที่อื่นนะครับ
พุทธศาสนาอยู่ได้เพราะมีการปฏิบัติ
เว้นแต่ ไม่มีที่อื่นก็
พระสงฆ์องค์เจ้าที่มาบวชอยู่ในวัดนี่ท่านก็เรียนท่านก็ปฏิบัติทำวัดสวดมนต์เป็นปัจจัยเบื้องต้น
แม่ค้าก็จะมานี่นะครับ ในส่วนของเล่นก็ นี่นะครับเป็นของ ของสไลเดอร์นะครับ
อุโมหายก็เธอวัดปรึกวัดเงี้ยเมียนเซลเมียนทาร ควบคุมจิตของตนเองอยู่ในกรอบ
ครับขอบคุณนะครับผม
ศีลธรรม
พี่น้อง
ไม่หลงไม่เพลิดไม่เพลินตาม
ที่เข้ามารับชมนะครับกับช่องวินัยสุทธินะครับมาในวันนี้
สิ่งประโลมโลกอะไรต่างๆสามารถคุมจิตของตนอยู่ได้จิตใจแน่วแน่นิ่ง
ก็ขอบคุณนะครับผมช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม
นี่คือ
แล้วก็ท่านที่ยังไม่กดติดตามก็
วัตถุประสงค์ของการ
ช่วยกดติดตามด้วียนะครับ
ม สำนักปฏิบัติธรรม
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับผม
ก็ได้อัญเชิญคาถาภาษิตมาเป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า
สวัสดีครับ
นหิธัมโมอธัมโมจะ อุโภสมวิปากิโนอธัมโมนิรยังอุเปติธัมโมปาเปติสุขติง แปลว่าธรรมกับอธรรมเนี่ย คือทรน้องมันน้องมันทร ทรน้องทร มวยทรมวยมันเมนทรนะเจ๊จ้ะธรรมะกับอธรรม